สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 29 กรกฎาคม 2567 นะครับ วันนี้ผมอยากมา พูดถึงบทหนึ่งนะครับใน พระไตรปิฎก จากพระสูตรสฬายตนวิภังค์นะครับ ซึ่งไปเจอบท หนึ่งที่เกี่ยวกับการ หลีกออกจากเรื่องที่ ไม่ชอบใจ เรื่องที่ชอบใจรวมถึงเรื่องทั้งที่ชอบและไม่ชอบนะครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปวนลูปซ้ำๆนะครับ บางอย่างอาจจะเป็นเรื่องที่ เราไม่อยากเจอแต่ก็เจอ หรือว่าเรื่องที่เราอยากเจอ แล้วก็เจอ คือเมื่อชอบสิ่งใดก็จะเจอสิ่งนั้น รวมถึงไม่ชอบสิ่งใด ก็ยังจะต้องเจอสิ่งที่ไม่ชอบอยู่ อันนี้ผมไปเห็นว่าบทซึ่งกล่าวถึงเรื่องอุเบกขานะครับ เมื่อนำเอามาใช้ ในชีวิตประจำวัน จะทำให้เรา สามารถ ไม่เจอกับเรื่องที่เรา ที่ไม่อยากเจอนะครับ อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่รำคาญใจหงุดหงิด ทำไมต้องเจอบ่อยๆอย่างเงี้ย อยากแนะนำแล้วก็ลองไปใช้ดูนะครับเผื่อ ช่วยได้นะครับ พูดถึงอุเบกขาที่มีความเป็นหนึ่งอาศัยอารมณ์เป็นหนึ่งนะครับ ซึ่งเราต้องเข้าไป รู้วิธีใช้แล้วก็ ทำได้นะครับ เราสามารถจะป้องกันไม่ให้เรื่องที่เราไม่ปรารถนาเนี่ยเข้ามาหาเราได้ อุเบกขาที่มีความเป็นหนึ่งอาศัยอารมณ์เป็นหนึ่ง ก็จะเป็นการพัฒนาระดับจิตใจไปจนถึง ขั้นอากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากินจัญญายตนะ และเนวสัญญานาสัญญายตนะนะครับ ฟังดู อาจจะเป็นเรื่องที่ยากนะครับ แต่ถ้าใครที่ทำสมาธิแล้วรู้ขั้นของระดับสมาธิ ถ้าเอามานำมาใช้ในชีวิตประจำวัน มันสามารถใช้ได้จริงครับ มาดูบทที่ อยู่ในสฬายตนวิภังค์นะครับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายในอุเบกขาสองอย่าง พวกเธอจงอาศัยคือ อิงอุเบกขาที่มีความเป็นหนึ่ง อาศัยอารมณ์เป็นหนึ่งนั้น แล้วละคือล่วงเสีย ซึ่งอุเบกขาที่มีความเป็นต่างๆ อาศัยอารมณ์ต่างๆนั้นอย่างนี้ ย่อมเป็นอันละ อุเบกขานี้ได้ เป็นอันล่วงอุเบกขานี้ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงอาศัยคืออิงความเป็นผู้ไม่มีตัณหา แล้วละคือล่วงเสีย ซึ่งอุเบกขาที่มีความเป็นหนึ่ง อาศัยอารมณ์เป็นหนึ่งนั้นอย่างนี้ ย่อมเป็นอันละอันล่วงอุเบกขา นี้ได้ ข้อที่เรากล่าวดังนี้ว่าในการดำเนินของสัตว์36นั้น พวกเธอจงอาศัยทางดำเนินของสัตว์นี้ละทางดำเนินของสัตว์นี้ นั่น เราอาศัยการละการล่วงดังนี้กล่าวแล้ว ย้อนกลับไปดูหน้า ก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้เราจะมาพูดถึงว่าการจะ หลีกออกจากเรื่อง ที่วนลูปนะครับ วนลูปในวัฏสงสารก็ว่าได้นะครับ คล้ายๆในชีวิตประจำวันเราที่เราเจอเรื่องนั้นเรื่องนี้ เราก็เจอเรื่องที่วนไปวนมา เจอแล้วเจออีกนะครับ เมื่อทำสมาธิไปจนถึงระดับ ถึงอุเบกขาที่มีความเป็นหนึ่ง อาศัยอารมณ์เป็นหนึ่งนั้นนะครับ ในบทนี้ ได้บอกว่า จะสามารถละและล่วงกับอุเบกขาที่มีความเป็นต่างๆอาศัยอารมณ์ต่างๆได้นะครับ ซึ่ง อุเบกขาที่มีความเป็นต่างๆอาศัยอารมณ์ต่างๆนั้นก็จะเป็นเรื่องนะครับ ที่ผม ลิสต์ขึ้นมาเป็นเรื่องที่ ไม่ชอบเรื่องที่ชอบรวมถึงเรื่องที่ไม่สุขไม่ทุกข์แหละครับก็คือทั้งชอบและไม่ชอบ อยากให้ใครที่ทำสมาธิได้ถึงระดับหนึ่งแล้วนะครับลองนำไปใช้ดูนะครับ ซึ่งถ้าจะเรียบเคียงไป เกี่ยวกับเรื่องธาตุนะครับธาตุ ที่บอกว่า ธาตุเสมอกันย่อมคบค้าสมาคมกันครับ อันนี้เมื่อจิตใจของเราพัฒนาจนถึงระดับ สามารถ รู้ถึงอุเบกขาที่มีความเป็นหนึ่งอาศัยอารมณ์เป็นหนึ่งได้นะครับ จะทำให้คนที่มีธาตุไม่เสมอ เรื่องราวที่ไม่เสมอ ก็คือสิ่งที่ไม่เสมอกันนั้นนะครับ จะไม่สามารถ พบเจอหรือว่าหลีกทางไป ไม่พบเจอกับ เราซึ่งได้พัฒนาจิตไปแล้วนะครับ วันนี้แค่นี้ครับขอบคุณครับ